แถลงการณ์ของกลุ่มเครือข่ายประชาชนจะนะอาสาเพื่อพัฒนาถิ่น กรณีร้อยตำรวจเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายประสาน หวังรัตนปราณี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงผลการเจรจาการแก้ไขปัญหาระหว่างกลุ่มจะนะรักถิ่น กับผู้แทนรัฐบาลเมื่อวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2563 พวกเรารับทราบจากสื่อและการบอกต่อปากต่อปากจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามตำบลได้แก่ ตำบลสะกอม ตำบลนาทับ และตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลก็กำหนดนโยบายให้ทำเป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต อันนำไปสู่การสร้างความคาดหวังต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเรา ซึ่งแม้ว่าจะมีอีกไม่กี่ปีก็ตาม แต่สำคัญอยู่ที่การสร้างภาพอนาคตของลูกหลานพวกเรา ที่จำเป็นจะต้องดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเท่าเทียม และมีหน้ามีตาเช่นเดียวกับพี่น้องในพื้นที่ต่างอำเภอและต่างถิ่นต่างพื้นที่ แต่เมื่อปรากฏข้อความว่าได้มีการเจรจาระหว่างร้อยตำรวจเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายประสาน หวังรัตนปราณี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะตัวแทนของรัฐบาล กับเครือข่ายจะนะรักถิ่น ที่ประกอบด้วยประชาชนส่วนหนึ่งในพื้นที่อำเภอจะนะ ซึ่งนำโดยนายรุ่งเรือง ระมัญญะ พร้อมแกนนำ NGO จากนอกพื้นที่ เช่น จากจังหวัดสตูล และภาคอื่นๆ และที่สำคัญอย่างยิ่ง มีข้าราชการสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งรับราชการอยู่ในพื้นที่อำเภอจะนะ ซึ่งตอนนี้สวมหมวกเป็น NGO เช่นเดียวกัน โดยมีทีท่าว่าจะให้มีการชะลอโครงการไปก่อน จนกว่าจะดำเนินการตามข้อเรียกร้องที่กำหนดในบันทึกข้อตกลง